ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Advance Automobile วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์อเนกประสงค์ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานมานี้จากค่าย Isuzu นั่นก็คือ 2025 Isuzu MU-X รุ่น 9 ที่นั่งรถยนต์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของครอบครัวใหญ่หรือการเดินทางระยะไกลอย่างแท้จริง ในปี 2025 นี้ Isuzu MU-X ได้รับการปรับโฉมครั้งสำคัญทั้งภายนอกและภายใน โดยเฉพาะในรุ่น 9 ที่นั่งที่ถือเป็นไฮไลท์ขององค์การอัปเกรดในปีนี้ ตัวรถมีดีไซน์ที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าถูกปรับให้มีความดุดันและโฉบเฉี่ยว โคมไฟหน้าแบบ bi-LED พร้อมระบบไฟ Daytime Running Light ทำให้โดดเด่นยิ่งขึ้นในทุกสภาพแสง บั้นท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED ทรงใหม่ที่ออกแบบให้เข้ากับตัวรถอย่างลงตัว มิติของตัวรถยังคงความแข็งแรงและมั่นคงเช่นเดิม แต่มีการปรับในบางส่วนให้รองรับการใช้งานแบบ9ที่นั่งได้ดียิ่งขึ้นความยาวของตัวรถเพิ่มขึ้นเล็กน้อย และภายในห้องโดยสารได้รับการจัดวางเบาะใหม่ทั้งหมด เบาะนั่งแบบ 3 แถวถูกออกแบบให้รองรับผู้โดยสารได้อย่างสะดวกสบาย โดยเฉพาะแถวที่ 3 ที่ในรุ่นก่อนหน้านี้อาจถูกวิจารณ์ว่าแคบเกินไปสำหรับผู้ใหญ่ แต่ในรุ่น 2025 นี้ Isuzu ได้ขยายพื้นที่และความสูงของหลังคาด้านท้ายให้มากขึ้น ทำให้ผู้โดยสารที่นั่งแถวสุดท้ายสามารถนั่งได้อย่างผ่อนคลายไม่ต่างจากแถวกลาง ภายในห้องโดยสารของ Isuzu MU-X 2025 9 ที่นั่งนี้ยังคงเน้นความหรูหราและทันสมัยตามแบบฉบับของ SUV ระดับพรีเมียมคอนโซลหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูเรียบหรู พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพสูง พร้อมระบบปรับอุณหภูมิแบบอัตโนมัติแบบ Dual Zone ที่สามารถแยกการควบคุมอุณหภูมิซ้ายและขวาได้ หนึ่งในจุดเด่นของรุ่น 9 ที่นั่งคือระบบความปลอดภัยที่อัดแน่นมาจากโรงงาน ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control และกล้องมองรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การขับขี่และการถอยจอดในพื้นที่แคบเป็นไปอย่างง่ายดายยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่งระบบควบคุมการทรงตัวและระบบช่วยขึ้นเขาลงเขาอีกด้วย สำหรับขุมพลังของ MU-X 2025 รุ่น 9 ที่นั่งนั้นยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด และยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part-Time ซึ่งสามารถเลือกได้ว่าจะใช้งานแบบ 2 ล้อหรือ 4 ล้อตามลักษณะถนนและสภาพแวดล้อมที่ต้องเผชิญ สิ่งที่หลายคนรอคอยคือเรื่องของราคาจำหน่าย ซึ่งสำหรับ 2025 Isuzu MU-X รุ่น 9 ที่นั่งนี้มีการแบ่งออกเป็น 2 รุ่นย่อยหลักได้แก่รุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อ และรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ โดยราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ 1,519,000 บาทสำหรับรุ่น 2WD และสูงสุดที่ประมาณ 649,000 บาทสำหรับรุ่น 4WD ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับ SUV ขนาดใหญ่ 9 ที่นั่งจากแบรนด์คู่แข่งอย่าง Toyota Fortuner Legender Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition หรือแม้แต่ Ford Everest Titanium บวก สำหรับใครที่กังวลเรื่องความประหยัดน้ำมัน ต้องบอกเลยว่า MU-X ยังคงเป็นหนึ่งใน SUV ที่ทำได้ดีมากในด้านนี้เครื่องยนต์ดีเซลที่ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในปี 2025 ทำให้อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 13-14 กิโลเมตรต่อลิตรในสภาพการขับขี่ปกติ และสามารถทำได้สูงถึง 15 กิโลเมตรต่อลิตรหากขับด้วยความเร็วคงที่ในระยะทางไกล อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือการรับประกันจากโรงงาน ซึ่ง Isuzu ให้การรับประกันตัวรถนานถึง 5 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงทั่วประเทศและศูนย์บริการที่ครอบคลุมทุกจังหวัดของประเทศไทย ทำให้เจ้าของรถมั่นใจได้ในเรื่องการดูแลรักษาและบริการหลังการขาย นอกจากนี้ Isuzu ยังใส่ใจในเรื่องของเทคโนโลยีเชื่อมต่อสำหรับครอบครัวในยุคดิจิทัลด้วย โดยภายในรถจะมีจุดชาร์จ USB ครบทุกแถวรวมถึงระบบ Infotainment ที่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของผู้โดยสารแต่ละคนได้ โดยไม่รบกวนกัน ผู้ปกครองสามารถควบคุมระบบความบันเทิงจากหน้าจอหลักได้ ในขณะที่เด็กๆในแถวหลังสามารถรับชมสื่อที่ตนเองต้องการผ่านหน้าจอพิเศษที่ติดตั้งมาให้จากโรงงาน การตกแต่งภายในของรุ่น 9 ที่นั่งยังเน้นไปที่โทนสีเข้มตัดกับวัสดุตกแต่งลายไม้และโครเมียม ทำให้ห้องโดยสารดูหรูหราและนั่งสบายยิ่งขึ้น พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายสามารถปรับเพิ่มได้โดยการพับเบาะแถวที่ 3 ลงแบบ 50 ต่อ 50 ทำให้ได้พื้นที่ใช้สอยสูงสุดกว่า 1,800 ลิตรเพียงพอสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวของทั้งครอบครัว สำหรับผู้ที่สนใจสามารถทดลองขับได้ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2025 เป็นต้นไปโดยคาดว่ารุ่นนี้จะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในกลุ่มครอบครัวใหญ่ ผู้ประกอบการโรงแรม หรือแม้แต่ในภาคธุรกิจที่ต้องการรถ SUV ขนาดใหญ่ที่ให้ทั้งความสะดวกสบายและความคุ้มค่า สรุปแล้ว 2025 Isuzu MU-X รุ่น 9 ที่นั่งคือตัวเลือกที่น่าจับตามองอย่างยิ่งในตลาด SUV ปีนี้ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยพื้นที่ภายในที่กว้างขวางรองรับการใช้งานได้จริงพร้อมเทคโนโลยีและความปลอดภัยจัดเต็ม ในราคาที่ไม่สูงเกินไปเมื่อเทียบกับคุณสมบัติทั้งหมดที่ได้รับ หากคุณกำลังมองหารถ SUV สำหรับครอบครัวหรือใช้ในเชิงธุรกิจรุ่นนี้คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชมคลิปจากช่อง Advance Automobile หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆของคุณแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ